ถ้าเป็นความไม่รู้ก็ไม่ส่งเสริม ถ้าเป็นความเข้าใจผิด การปฏิบัติผิดนะคะ ก็ไม่ส่งเสริม และก็การที่จะปฏิบัติถูกได้ก็ต้องเป็นปัญญา และปัญญานี้ก็จะต้องพิจารณาละเอียดจริงๆค่ะ ไม่ใช่ว่าเพียงได้ยินได้ฟังเรื่องของสมาธิก็จะทำ โดยที่ว่าปัญญายังไม่รู้เลยว่าความสงบเป็นยังไง ที่เป็นสัมมาสมาธิ ถ้าไม่รู้ก็ควรจะเป็นมิจฉาสมาธิหรือสัมมาสมาธิคะ
มิจฉาสมาธิ
และจะทำไหมคะ หรือยังอยากจะทำอยู่
มั่นคง เพราะไม่ใช่ว่าพระธรรมจะถึงได้โดยง่าย แต่ต้องเป็นเรื่องของความมั่นคงในการที่จะรู้ว่าความจริงต้องเป็นจริง เพราะฉะนั้นใครจะพูดอย่างนั้นอย่างนี้เรื่องไร้สาระเรื่องอะไรนะ ไม่มีประโยชน์ที่จะต้องไปสนใจ เสียเวลาด้วย
หรือยังนะคะเพราะว่าเพิ่งมาฟังได้สักปีกว่าๆแค่นั้นคือคำถามเท่าที่ฟังอาจารย์มารู้สึกอาจารย์สนับสนุนด้านวิปัสสนานะคะ ตอนนี้อยากทราบว่าทางด้านสมาธิเท่าที่อ่านหนังสือมาเนี่ยนะคะทางด้านสมาธิเนี่ยคือถ้าทำสมาธิได้ถึงระดับหนึ่งเนี่ยก็จะเกิดปัญญาวิปัสสนาขึ้นมา ใช่ไหมคะตอนนี้อยากทราบว่าทำไมอาจารย์ไม่สนับสนุนทางด้านสมาธิอะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดนะคะ ขอให้เป็นการสนทนากันจริงๆ เพื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังท่านอื่นด้วยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยค่ะ คิดยังไงคะที่ว่าดิฉันไม่สนับสนุน
เพราะเห็นเท่าที่อาจารย์ตอบคำถามมาเนี่ยนะคะอาจารย์ให้เจริญแต่ วิปัสสนาค่ะทางหูตาจมูกอะไรทำคือทางด้านรูปนามแค่นั้นนะคะ
เพราะฉะนั้นคิดว่าดิฉันไม่สนับสนุนเรื่องการเจริญ
ค่ะนักสมาธิค่ะ
สมาธิใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าทราบว่าสมาธิมีสองอย่าง คือมิจฉาสมาธิกับสัมมาสมาธิ ถ้าทราบอย่างนี้นะคะ คิดว่าดิฉันไม่สนับสนุนฝ่ายไหน หรือว่าทั้งสองฝ่าย
ก็คงไม่สนับสนุนมิจฉาสมาธิ
ค่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ถูกต้องค่ะ เพราะเหตุว่ามิจฉาสมาธิคือความต้องการจดจ้องที่จะให้จิตรู้อารมณ์เดียว โดยที่ไม่ให้รู้อารมณ์อื่นเลย แต่ว่าในขณะนั้นไม่ได้ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะที่จะรู้ว่าขณะนั้น เป็นมหากุศลญาณสัมปยุตหรือเปล่า
อาจารย์คะอย่างเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านตรัสรู้เนี่ยนะคะตอนที่ท่านจะตรัสรู้นี่ท่านก็ใช้สมาธิใช่ไหมคะ
ถ้าใช้คำว่าใช้สมาธินะคะ หมายความว่ายังไงคะ หมายความว่าพระองค์ได้ศึกษาเรื่องของสมถภาวนาจนกระทั่งจิตสงบนะคะ ถึงขั้นฌานจิตที่เป็นรูปฌานกุศล ทั้งห้าและตลอดไปจนกระทั่งถึงอรูปฌานกุศลทั้งสี่ ซึ่งไม่มีอีกแล้วค่ะ หมายความว่าสูงสุดของสมถภาวนา เพราะฉะนั้นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พิจารณาอะไรที่ทำให้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสรู้อะไรจึงทำให้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เรื่องของสมถภาวนานะคะเป็นเรื่องที่พระองค์ทรงศึกษาแล้ว และก็ได้บรรลุถึงฌานขั้นสูงสุด คืออรูปฌานที่สี่เนวสัญญานาสัญญายตนะฌานจบหมดแล้วค่ะเรื่องของฌานไม่มีสูงกว่านั้นอีกเพราะฉะนั้นการที่พระองค์จะเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นพระองค์ทรงพิจารณาอะไร และปัญญาของพระองค์ตรัสรู้อะไร จึงได้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะขณะที่ทรงบรรลุอรูปฌานไม่ใช่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ในขณะที่ยังเป็นพระโพธิสัตว์ เพราะฉะนั้นทรงตรัสรู้อะไร เนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาก่อนที่จะคิดว่าสนับสนุนหรือว่าไม่สนับสนุนอะไรนะคะ
อาจารย์ขออีกคำถามนะคะ ถ้าอาจารย์สนับสนุนสัมมาสมาธิเนี่ยนะคะ ก็หมายความว่าให้ปฏิบัติสมาธิด้วยได้ใช่ไหมคะ หมายถึงควบคู่ไปกับที่อาจารย์ให้เจริญวิปัสสนาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ
เพราะฉะนั้นก็ขอทราบว่าถ้าจะปฏิบัติสัมมาสมาธินะคะจะปฏิบัติอย่างไร พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่สมบูรณ์พร้อมด้วยเหตุผลเป็นศาสนาที่จะทำให้พุทธบริษัทเกิดปัญญามีความเห็นที่ถูกต้องนะคะแต่ว่าจะต้องเป็นผู้ที่ รอบคอบละเอียดแล้วก็พิจารณาธรรมะโดยถี่ถ้วนจริงๆอย่างลึกซึ้งเพราะฉะนั้นถ้าจะทำสมาธิที่เป็นสัมมาสมาธิเนี่ยค่ะจะทำอย่างไร จึงจะเป็นสัมมาสมาธิ เพราะเหตุว่าถ้าไม่รู้วิธีนะคะก็ทำไม่ได้ และถ้าไม่สามารถที่จะรู้ว่าอะไรเป็นมิจฉาสมาธิอะไรเป็นสัมมาสมาธิก็ไม่สามารถที่จะปฏิบัติสัมมาสมาธิได้สิ่งที่กำลังปฏิบัติอยู่ก็อาจจะเป็นมิจฉาสมาธิก็ได้เพราะเหตุว่าปัญญาไม่สามารถจะรู้ได้ว่าสัมมาสมาธินั้นเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นก็ถ้าจะปฏิบัติสัมมาสมาธินะคะจะทำยังไง
เห็นในหนังสือนะคะ เคยอ่านบอกว่าก็พอถึงอัปปนาสมาธิแล้วลดญาณฌานลงมา
ค่ะแต่ยังไม่พูดถึงผลเลยนะคะพูดถึงการที่จะลงมือปฏิบัตินะคะ การจะเจริญสัมมาสมาธินั้นจะเจริญอย่างไร
ก็ตอนแรกให้จิตสงบก่อน
ตอนแรกให้จิตสงบเนี่ยเราบังคับได้ไหมคะ เดี๋ยวนี้ค่ะจะให้จิตสงบเนี่ยได้ไหม
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ค่ะแต่ไปนั่งสมาธินี่บางที
ไม่ ค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะคิดว่าไปนั่งสมาธิแล้วจิตจะสงบใช่ไหมคะ จิตที่สงบเป็นจิตประเภทไหน นี่ต้องทราบค่ะ กำลังเห็นอย่างนี้ค่ะ จิตจะสงบได้ไหมแล้วก็ถ้าสงบได้เป็นจิตประเภทไหน ไม่ใช่ว่าสงบไม่ได้เพราะเหตุว่าสมถภาวนาหมายความถึงการอบรมเจริญความสงบซึ่งต้องเป็นกุศล เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่รู้เรื่องของกุศลจิตและอกุศลจิตโดยละเอียด ก็จะไม่รู้เลยนะคะว่าขณะที่กำลังต้องการจะทำ เพียงที่คิดว่าต้องการจะสงบ ขณะนั้นสงบหรือเปล่าในขณะที่อยากจะสงบ กำลังอยากจะสงบในขณะนั้นสงบไหมคะ
บางทีก็ไม่สงบ
เดี๋ยวก่อนค่ะไม่ใช่บางทีนะคะจริงๆเลยอย่างเดี๋ยวนี้ถ้าอยากจะสงบ ขณะนี้ค่ะกำลังอยากเนี่ยอยากมากๆเลยทีเดียว อยากจะสงบขณะที่กำลังอยากนั้นสงบไหมคะ
ก็
สงบหรือยัง คะ
สงบได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะขณะที่กำลังอยากจะสงบ ขณะที่อยากนั้นสงบหรือยัง
อ๋อ ยังไม่สงบ ยัง
ยังนะคะเพราะฉะนั้นจะสงบได้ยังไง เวลานี้กำลังอยากสงบซึ่งในขณะที่อยากสงบนั้นไม่สงบเพราะฉะนั้นจะสงบได้อย่างไร
ไม่ทราบ
ค่ะเนี่ยค่ะเป็นเรื่องของการที่ว่าเพราะเหตุใดจึงคิดว่าดิฉันไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมนะคะเพราะเหตุว่าถ้าเป็นสัมมาสมาธิแล้ว ไม่มีค่ะที่ดิฉันจะไม่ส่งเสริมหรือสนับสนุนกุศลทุกประการแต่ถ้าเป็นอกุศลแล้วไม่ส่งเสริมและถ้าเป็นความไม่รู้ก็ไม่ส่งเสริมถ้าเป็นความเข้าใจผิดการปฏิบัติผิดนะคะก็ไม่ส่งเสริม และก็การที่จะปฏิบัติถูกได้ก็ต้องเป็นปัญญา และปัญญานี้ก็จะต้องพิจารณาละเอียดจริงๆค่ะไม่ใช่ว่าเพียงได้ยินได้ฟังเรื่องของสมาธิก็จะทำโดยที่ว่าปัญญายังไม่รู้เลยว่าความสงบเป็นยังไง ที่เป็นสัมมาสมาธิ ถ้าไม่รู้ก็ควรจะเป็นมิจฉาสมาธิหรือสัมมาสมาธิคะ
มิจฉาสมาธิ
และจะทำไหมคะ หรือยังอยากจะทำอยู่
ก็คงศึกษาก่อนทางด้านสัมมาสมาธิก่อนถ้าเผื่อทราบแน่ชัดก็อาจจะทำ อาจจะช่วยทำให้การเจริญวิปัสสนาเร็วขึ้นมา
ไม่มีทางค่ะเพราะเหตุว่าต้องเข้าใจว่าวิปัสสนาคืออะไรนะคะวิปัสสนาคือปัญญาที่ประจักษ์แจ้งในลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏตามปกติในขณะนี้ตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นเหตุต้องตรงกับผล การที่ผลคือปัญญาอย่างนี้จะเกิดขึ้นได้มีหนทางเดียวคือสติปัฏฐาน เกิดขึ้นนะคะระลึกตรงลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏในขณะนี้ทางตามีสภาพธรรมะกำลังปรากฏ การที่จะรู้ชัดในลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏมีหนทางเดียวคือเมื่อสติเกิดระลึกได้ว่าไม่รู้ จึงระลึกศึกษาเพื่อที่จะเริ่ม เข้าใจลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏขึ้นทีละเล็กทีละน้อยไม่ใช่วิธีอื่นไม่ใช่ปะปนกันนะคะ การที่จะประจักษ์แจ้งลักษณะของสภาพธรรมะก็เพราะสติเกิดระลึก
ขอเรียนถามนิดนะคะคืออย่างถ้าอย่างนั้นสัมมาสมาธินะคะถ้าเผื่อไม่ได้ประโยชน์แล้วนี่พระพุทธเจ้าท่านสอนให้ทำเพื่ออะไรล่ะคะ
พระผู้มีพระภาคทรงแสดงเรื่องของมิจฉาสมาธิและสัมมาสมาธิและทรงแสดงว่ามิจฉาสมาธิเป็นอกุศลไม่ใช่หนทางที่จะทำให้รู้แจ้งอริยสัจธรรมทรงแสดงว่ามีมิจฉามรรค8แล้วก็มีมิจฉาญาณะด้วยมีวิชาวิมุตติด้วยรวมเป็น10ซึ่งก็มีจริงๆค่ะความเห็นผิดมีความดำริผิดมีความเพียรผิดมี
และส่วนสัมมาสมาธิที่ท่านสอนนะคะนั่นท่านสอนเพื่ออะไรคะ
ค่ะ พระผู้มีพระภาคทรงแสดงพระธรรมเพื่อให้เจริญกุศลทุกประการจนกว่าจะดับกิเลสได้เป็นสมุจเฉทค่ะ
กราบขอบพระคุณ
พอจะเข้าใจนะคะว่าดิฉันไม่สนับสนุนฝ่ายผิดธรรมะที่ผิดค่ะ
ท่านเริ่มศึกษาธรรมะเมื่อปีพ.ศ. 2496 ศึกษาพระอภิธรรมที่พุทธสมาคม กับท่านอาจารย์แนบมหานีรานนท์ ท่านอาจารย์บุญมีเมธางกูล คุณพระชาญบรรณกิจ คุณหญิงระเบียบสุนทรลิขิต การเผยแพร่ธรรมะของท่านอาจารย์สุจินต์พ.ศ. 2499 บรรยายธรรมะที่สภาวัฒนธรรมแห่งชาติและทัณฑสถานหญิงคลองเปรม พ.ศ. 2506 บรรยายพระอภิธรรมที่ศูนย์ค้นคว้าทางพระพุทธศาสนาและสมาคมสงเคราะห์ทางจิต พ.ศ. 2510 ถึง พ.ศ. 2519 บรรยายแนวทางเจริญวิปัสสนาที่สำนักสมเด็จวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ พ.ศ. 2519 ถึง พ.ศ. 2543 บรรยายแนวทางเจริญวิปัสสนาที่สภาการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัยวัดบวรนิเวศวิหาร ท่านอาจารย์ได้บรรยายอภิธรรมบรรยายธรรมะ ในชมรมของสถาบันอุดมศึกษาต่างๆ เช่น จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โรงเรียนในเรืออากาศ รวมทั้งหน่วยงานราชการหลายแห่ง เช่นกองบิน 2 จังหวัดลพบุรี โรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลภูมิพล โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า นอกจากนี้ยังได้ร่วมสนทนาธรรมตอบปัญหาธรรมะ กับพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาตามสถานที่ต่างๆ ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด ทั้งในประเทศและต่างประเทศ พ.ศ. 2520 ได้รับเชิญไปสัมมนาที่ประเทศศรีลังกา พ.ศ. 2534 พ.ศ. 2535 ถึง พ.ศ. 2543 สนทนาธรรมที่ประเทศกัมพูชา พ.ศ. 2541 พ.ศ. 2543 พ.ศ. 2545 สนทนาธรรมที่ประเทศสหรัฐอเมริกา พ.ศ. 2545 ได้รับเชิญจากกรรมาธิการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎร ให้ไปบรรยายเชิงอภิปรายเรื่องการสนทนาธรรมเพื่อการรู้จักตนเอง พ.ศ. 2543 สนทนาธรรมที่มูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนาจนถึงปัจจุบัน ผลงานของท่านอาจารย์ หนังสือธรรมะที่พิมพ์เผยแพร่ ประมาณ 20 เล่ม เทปแผ่นซีดี MP3 ตามแนวพระไตรปิฎกจากการบรรยายธรรมะและการสนทนาธรรม ซึ่งประกอบไปด้วย แนวทางเจริญวิปัสสนา 2,081 ตอน พื้นฐานพระอภิธรรมประมาณ 600 ตอน ปกิณกธรรมจำนวน 720 ตอน เผยแพร่ธรรมะทางสถานีวิทยุ 37 สถานีทั่วทุกภาค เผยแพร่ทางทีวีช่อง 11 เวลา 4:30 ทุกวันพุธ รายการบ้านธรรมะ เกียรติประวัติ พ.ศ. 2528 ได้รับโล่พระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในฐานะที่ได้ทำคุณประโยชน์ต่อพุทธศาสนา วันที่ 30 พฤษภาคม 2545 ได้รับปริญญาศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต กิตติมศักดิ์ สาขาวิชาพุทธศาสตร์จากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วันที่ 7 มีนาคม 2550 ได้รับรางวัลสตรีดีเด่นในพุทธศาสนา เนื่องในวันสตรีสากลองค์การสหประชาชาติ วันที่ 25 พฤษภาคม 2551 ได้รับปริญญาศาสนศาสตร์ ดุษฎีบัณฑิต กิตติมศักดิ์ สาขาวิชาพุทธศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วันที่ 22 เมษายน 2552 ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณรางวัลพุทธคุณูปการ ระดับกาญจนเกียรติคุณ ลงนามโดยสมเด็จพระพุทธาจารย์ ประธานคณะกรรมการผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช และนายชัยชิดชอบประธานรัฐสภา และประธานสภาผู้แทนราษฎรดำเนินการโดยคณะกรรมาธิการศาสนาศิลปะวัฒนธรรม สภาผู้แทนราษฎร ปัจจุบันท่านเป็นกรรมการเป็นประธานกรรมการมูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนา อันนี้เป็นประวัติของท่านอาจารย์สุจินต์โดยย่อๆนะครับ
อาจารย์ก็ตั้งใจเรียนมาตลอดเลยนะครับผม
ไม่สนใจเรื่องเรียนค่ะตรง
ไม่สนใจเรื่องเรียนโอ๊ย
ไม่สนใจเรื่องเรียน
ใครจะไปคิดครับ
ถูกต้องค่ะ
โอเค
อยู่จุฬาก็ retire
โอเคอาทีละ step เลยครับนะครับอยู่ที่เซนต์แมรี่นะครับ
ค่ะ เซนไม่นี้คะแนนก็พอสมควรคือเรียกว่าผ่านไม่ตก
ไม่สนใจเรื่องเรียนแล้วไปสนใจเรื่องอะไรครับตอนอยู่ที่เซนต์แมรี่เนี่ย
ก็สนใจธรรมดาอย่างคนที่มีเพื่อนฝูงพี่น้องก็สนใจกันไป แต่ไม่เห็นความสำคัญว่าเราจะต้องเรียนจบมามีปริญญาทำงานหรืออะไร เป็นคนที่ไม่คิดเรื่องนี้ค่ะ อยู่ไปสบายๆ
อ่า
ถึงเวลาเรียนก็เรียน